สวัสดีครับคนดูและวันนี้ผมก็จะมาเล่น อาร์ วี นั่นเอง ว้าวมา โอ้โห แล้วตอนนี้ผมไปเล่นหลังไมค์มาขึ้นสู่สามสิบดาวไงโอ้โห สุดยอดไปเลยไงขึ้นสู่สามสิบดาวนะคนดูและ
skin นี่นะกิจกรรมใหม่ล่าสัตว์เลย skin นี่บิแจนบิแจนมีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โหซึ่งผมทำไปแล้วนะประมาณกี่อันก็ไม่รู้นะคนดูแต่ว่ามันจะครบแล้วแหละอู้แต่แบบดูเลยอ่ะเดี๋ยวกูให้ดูเลยอ่ะโอ้โห บิแจนอย่างเฟี้ยวอ่ะมีเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โหสำหรับใครที่ชอบเล่นบิแจนนะผมแนะนำนะให้มาทำภารกิจนี้เลยนะคนดูภารกิจคริสต์มาสใน อาร์ วี เออเดี๋ยวนี้เขาแจก skin limited แล้วว่ะแม่งเขาไม่แจก skin limited เขียวหรือว่าอะไรแล้วว่ะโอ้โห โอเคมาเราไปเล่นกันเลยดีกว่า มาครับคนดูซึ่งผมจะเล่นฉลามเนาะเกมนี้คือผมอยากเล่นฉลามมากฉลามแม่งโคตรโกงลองไปเล่นมาโอ้โหแบบชิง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 หมดอ่ะโอ้โหมา ขอฉลามได้ไหมล่ะดูดิผมไปเล่นมายี่สิบแปดตาอัตราชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนดูเพิ่งไปปรับอัตราชนะมานะคนดูโอ้โหแล้วผมอยากเล่นฉลามจัดเลยว่ะเปอร์เซ็นต์ป่ะแล้วฉลามหลุดโอ้โห หวานเจี๊ยบฉลามกับเอลสูหลุดแล้วก็หวานเจี๊ยบดิบอกเลยขึ้นสามสิบดาวแน่นะคนดูเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า มานะครับคนดูแล้วซึ่งตอนนี้นะครับผมได้มาอ่า มาที่ buff แดงของศัตรูนะครับเป็นการเดินเกมชนิดหนึ่งของผมนะครับถ้าเล่นได้ได้เล่นฉลามผมจะมา buff แดงของศัตรูนะครับผม แล้วเกมนี้เราเซอร์ไพรส์มากเราเจอแม็กเม็ดแดงโอ้โหแม็กแม็กระดับ top สิบโลกอ่ะคนดูเอออ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็เออจะขึ้นสามสิบดาวแล้วก็เซอร์ไพรส์หน่อยละกันมาตอนนี้เราเจอลูอี้แล้วก็เออเราก็เสียบมันเลยนะคนดูเราไม่ต้องกลัวนะเราเล่นฉลามเราเล่นต้นเกมนะคนดูเออ เราไม่ต้องกลัวนี่นะคนดูนี่เลยได้ kill อย่างง่ายนะคนดูเล่นฉลามต้นเกมอย่าไปกลัวนะครับคนดูเออลูอี้อ่ะ นี่นะคนดูมันก็หนีเรานะเราก็ถอยมาก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราถอยมาฟาร์มก่อน ถอยมาฟาร์มก่อนเพื่อเพราะว่าเราเล่นป่าแม็กก็มาโซนดีนะหืมสมแล้วที่แม็กเม็ดแดงนะคนดูแม็กแม็กมาโซนดีดีจัดเลยแล้วเราเอาต่อเลยนะ
รวมตัว
เอาไอ้ม้าต่อเลยนะตอนนี้ม้าน่าจะได้ใจนะเราก็เอาเอาม้ามาต่ออยู่แล้วนี่ไงเก็บสองเก็บสอง stack จากคลิปนะคนดูอ่าแล้วมันก็จะพุ่งมานี่ไง นี่ไงเก็บสอง stack จากคลิปแล้วก็ฆ่ามันต่อเรียบร้อย นี่นะคนดูต้นเกมฉลามแม่งโคตรเล่นโคตรง่ายเลยนะคนดูเล่นแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหดมากต้นเกมนะคนดู แต่ว่า late game ฉลามเนี่ย เหมือนจะเล่นไม่ได้แล้วนะคนดู late game อะฉลามเนี่ย มันโดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันโดนแบบยับเลยนะถ้าคนดูถ้า late game แล้วอะโอเคแล้วก็เอ่อต้นเกมอะคนดูก็ต้องรีบเล่นก่อนนะถ้าเล่นตัวฉลามนะคนดูเออถึงสามสิบดาวไวๆอะคนดูเออมาตอนนี้ก็เอาไปก่อนนะมังกรไปก่อนโอเคมันเอา dark แล้วมันมัน trade dark ไปแล้วเราก็ trade มังกรไปเลยนะโอเคตอนนี้เห็นคีร่ามา เห็นคีร่าสวยแม็กก็ไปละนี่ไง นี่ไงโอ้โหได้ช่วยนะยังดีที่เราได้ assist นะคนดู เออได้ assist แล้วมันได้เงินด้วยนะคนดูโอเค
ถ้าเล่นนะคนดู
อ่านี่ไงเก็บ stack จากสลิมแล้วก็บึ้ดๆๆเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยหมดหมดหมด เรียบร้อยหมดนะคนดู การเล่นฉลามเนี่ยคือเราต้องกล้าเล่นนะคนดูคือเราต้องดูจังหวะด้วยนะว่ามันจะเล่นยังไงนะคนดูเออ จังหวะควรเข้าหรือว่าไม่ควรเข้าแต่ตะกี้ควรเข้านะคนดูเพราะว่า อ่ามันมีตัว late game เยอะนะคนดูเออเราต้นเกมแบบไหวชิวเลยนะคนดูต้นเกมไหวชิวเลยมาแล้วฟาร์มไปก่อนนะกว่านะคนดู เอามังกรชีวิตแจ่มใสนะ ฉลามต้องเล่นเร็วๆนะเวลาเล่นฉลามเนี่ยให้เล่นปล่อยมือนะคนดูปล่อยมือแบบไม่ต้องเดินนะอย่ามันยึกยักยึกยักนะ แม็กชาร์จมังกรไปช่างแม่งช่างแม่งนะคนดูมา ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนสงบอยู่ก็ฟาร์มไปก่อนนะคนดูเออ เสียงเอฟเฟกต์อาจจะดังหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวผมปรับเสียงเอฟเฟกต์ให้มันหายดังก่อนเพราะว่าคนมีคนดูบอกว่าเสียงเอฟเฟกต์ดังเกินอะไรอย่างเงี้ยเสียงเพลงดังเกินไม่ได้ยินเสียงพูดอะไรอย่างงี้นะคนดู นี่นะกอเวล่ามาแล้วเดี๋ยวเราบวกกับกอเวล่าเลยก็ได้นี่ไงเก็บ stack เรียบร้อยนี่เรียบร้อยโอเค เราบวกกับกอเวล่าเรียบร้อยนะเราไม่ต้องแบบเราไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะแพ้นะเพราะว่าเราชนะอยู่แล้วนะคนดู เออโดน creep ตีโอ้โหโดน creep ตีกูตายโอ้โห มาตอนนี้เราก็ฟาร์ม buff ฟ้าไปก่อนฟาร์ม buff ฟ้าไปก่อนปึ๊บนี่แล้วก็มี dark อยู่นะรอเอา dark ดีกว่าหรือว่าจะรอดักดี โอ้เหมือนจะเอา dark ไม่ได้เราต้องรอดักหรือเปล่าต้องรอดักหรือเปล่า น่าจะต้องรอดักนะคุณดู อืมเหมือนจะรอดักไม่ได้ นี่อะ buff หมดแล้วเดี๋ยวเราเอา dark เลยมันจะได้เอาเงินให้เพื่อนนะคนดูอ่ามีคนเห็น มีคนเห็น มีคนเห็นว่าเราเอา dark แต่เราเอาน่าจะทันนะ เนี่ยทันจริงด้วยไปรอรอ นี่เยน่าเข้าไปแล้วเยน่าเข้าไปแล้วนะคนดู นี่เนี่ยเข้าไปให้สุดเลยนะคนดูเยน่าเข้าไปแล้วแม็กก็มาโซนต่อหมามาหมามา เออสวยหมามาขึ้นรถไปแล้วโอเคโอ้โหตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้รอ ulti ก่อนนะรอ ulti เราถึงเข้าได้นะคนดูเราก็รีบจบกันดีกว่านะคนดู มาไม่ต้องสนนะว่าอะไรเออนี่ไง เออโอ้โหกูโดนหอกสลิมเรียบร้อยโอ้โหกูโดนสลิมโอ้ โดนสลิมได้ไงก่อนน่ะโอ้โหจบแล้ว อุ้ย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  flicker หมดเลยโอ้โหโอ้โห stun ลูอี้โอ้โห โอ้ติด stun ลูอี้นะคนดูถ้าให้ติด stun ลูอี้ผมเก็บสามไปแล้วนะคนดูเมื่อกี้โอ้โห แม่งเอ้ย ลูอี้แม่งติดขัดเฉย ตัวมันดีนะคนดูลูอี้อ่ะอืมอย่าไปดูถูกมันอย่าไปดูถูกมัน
สวยตอนนี้ได้ได้คีได้คีล่ามานะคนดูตอนนี้ เราน่าจะบุกได้นะคนดู นี่ไง บุกลูอี้ได้ นี่ไงได้ลูโอ้โห flicker อีกรวย flick กันหรือไงวะโอ้โห ยิ่ง rank สูงยิ่งรวย flick กันเยอะนะคนดู แม่งเล่นไม่ไหวจริงวะแล้วเดี๋ยวรอมันก่อน รอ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 รวบมันนะคนดู รวบรวบ mage ทีเดียวบอกเลยนี่ไงรวบ carry นะ นี่ไงรวบเออ flicker ละ flicker ละ flicker ละเออ นี่ไงเรียบร้อยมาตายเพื่อนเอาให้เพื่อน stun ให้โหเรา stun เยอะนะโอ้แล้วสลิมอุ้ยติดเกียวโอ้ยเกือบตายนะคุณดูโอ้โห เกือบตายเปิด dark สักทีเหอะสักทีเหอะสักทีเหอะนะคนดูเออ ดูดิโอเค dark ก่อนเปิด dark ก่อน เฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เราต้องรีบแล้วคนดูเราต้องรีบแล้ว เอ๊สวยได้ dark มาเออเปิด dark ได้ทีแรกก็จบแล้วแม่งจะโซนนั้นทำไมวะจะจะไปแอบทำไมเนี่ยวะเออ อ่าแต่เราก็ได้อยู่ดีเราอย่าบ่นเลยดีกว่า เฮ้ยอีล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดกด เอลสุซูมแม่นมากเกมนี้สวยสวยสวย ทำให้คีร่ากลัวได้ ดีดีกดคีร่าได้ก็ เราบันเทิงแล้ว เราก็เล่นได้แล้วนะคนดูเรากดคีร่าได้นะคนดูเดี๋ยวรอเคียวผมมาผมเข้าไปเล่นเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีเคียวอยู่ แล้วยีน่า legendary ไป โหตอนนี้ยังไม่มีเคียวใกล้จะมีเคียวแล้วรอเคียว ตอนนี้มันสั่งมาแล้วมันเรียกมาแล้วมันเรียกมาแล้ว อุ้ยนี่ไงนี่ไงเข้าจังหวะสอง นี่ไง โอ้โห แหลกอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหโคตรแหลกเลยอ่ะโอ้โห ให้ตะกี้ผมแหลกนะคนดูแม่งตะกี้โอ้โหกด skill ไม่ติดนะคนดูโคตรแหลกอ่ะโอ้โห เล่นในโทรศัพท์แม่งโคตรแหลกเลย โอ้โทรศัพท์ผมกากนะคนดูเออตีป้อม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 เหอะเออตีป้อมเหอะชนะเรียบร้อยนะคนดู ขึ้นสู่สามสิบดาวนะคนดูเออแบบเล่นโง่ๆก็ขึ้นสามสิบดาวได้ แต่หลังไมค์ผมเล่นได้นะคนดูเพราะว่าผมไม่แหลกนะคนดูแต่ในในนี้มันแหลกนะคนดูเวลาอัดคลิปไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยมันแหลกนะคนดูมันเลยเข้ายากนะคนดูกด skill ไม่ติดอ่ะเอาง่ายๆคือกูกด skill ไม่ติดอ่ะแล้วเกมนี้แล้วก็น่าจะที่โหลนะคนดูเออมันแหลกจริงนะคนดูนี่ไงขึ้นสู่สามสิบดาวเรียบร้อยว้าวแล้วเราเจอแม็ก top เซิร์ฟไง เจอแม็กระดับ top เซิร์ฟนี่นะเม็ดแดงนะคนดูเออ ก็ประมาณนี้นะคนดูก็ขึ้นสามสิบดาวแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม